อันนี้จะเป็นมะเดื่อฝรั่งหรือว่าลูก fig นะคะ ต้นที่นุกปลูกอ่ะ บอกเลยว่า ไม่ทันได้กินลูกนกกินก่อน นุกสั่งมาจากสวนคุณนุชนะคะ ในบ้านฟ้า หลักๆ ตอนนี้จะเป็นพันธุ์บาวตุรกีนะคะ ที่พร้อมกินส่วนพันธุ์อื่นๆเนี่ย อาจจะแบบกำลังทยอยสุกนะ นี่ ส่วนลูกนี้นะคะ อันนี้เรียกว่า ไวท์อิสราเอลฉ่ำมากนุกอะชอบไวท์อิสราเอลนะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะฉ่ำขนาดไหนอะตัวเนื้อของเขาอะจะมีความหนึบๆนะคะ เนี่ย แล้วก็เห็นไหมว่า มันจะไม่ฟู มันจะไม่ฟูเหมือนพันธุ์อื่น อ่ะเดี๋ยวให้ดูบาวตุรกี เนี่ย อันนี้บาวตุรกี นี่ เห็นไหม ตัวบาวตุรกีเนี่ยมันจะเนื้อขอบๆมันจะมีความฟูกว่านะคะ จะกินทั้งเปลือกหรือว่ากินแต่ข้างในก็ได้นะคะ แต่ว่าหนูถนัดกินทั้งเปลือก อืม อร่อยมาก นี่ จริงๆอยากได้แบบหลากหลายพันธุ์แต่ว่ามันออกไม่พร้อมกัน อร่อยมากทุกคนมะเดื่อฝรั่งเป็นผลไม้ที่แบบติดหนึ่งในสิบของผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากชิมก็ติดต่อไปทางสวนคุณนุชได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอกินก่อน จริงๆมะเดื่อฝรั่งอ่ะมีในไทยนานแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบนำเข้าเป็นผลอบแห้ง นุกอะเคยชิมแบบอบแห้งแล้วนะ แต่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบ ส่วนตัวนุกชอบกินแบบผลสดมากกว่ามะเดื่อฝรั่งเขาจะเป็นผลไม้ที่เราเก็บความสุกเท่าไหร่ มันก็จะหวานเท่านั้นเลย จะไม่เหมือนพวกมะม่วงอะไรพวกเนี้ยที่แบบเก็บมาไว้แล้วมันก็จะสุกไปเรื่อยๆ แต่ละชนิดเขาก็จะมีรสชาติความหวานหรือว่ากลิ่นต่างกันไป นุกมีปลูกไว้ที่บ้านยโสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ทันนก นกมันเก็บกินก่อน